เข้าพรรษาในวันนี้ นะ พรุ่งนี้หรือนี้หรืออาทิตย์หน้าเกิดมีเหตุ มีเหตุ ที่ให้ขาดพรรษา อรุณขึ้นนอกวัดอะว่างั้นเถอะอรุณขึ้นนอกวัด สถานที่นอกวัด นะไป ออกเดินออกนอกประตูไป นะไป เยี่ยวไปปัสสาวะอะไรนานเกินไปนะข้างนอก นะสมมตินะ ก็จนอรุณขึ้นนะ ก็ ขาดพรรษาได้แบบนี้นะก็ขาดไม่ยากเราจะขาดจริงๆขาดขาดไม่ยากเราจะขาดนะ แบบเนี้ยหรือว่า ออกไปบิณฑบาต อรุณยังไม่ขึ้นอย่างเงี้ย นะไปอรุณขึ้นข้างนอกนะก็ขาดพรรษาเหมือนกัน นะบิณฑบาตอ่ะ ก็สำคัญอยู่นะเพราะว่าบางที่ในเมืองบางทีก็ไปบิณฑบาตกันดึกดื่นเหมือนกัน นี่ก็ไปกันแต่ดึกแต่ดื่นไม่รู้ไปกันตอนไหนนะ เออมันตีห้า ทีตีห้าไปแล้วมันยังไม่สว่างเนี่ยเออตีห้า นะตีห้า ตีสี่ครึ่งเนี่ยบางทีไปแล้ว ไปบิณฑบาตอย่างเงี้ยก็ไป ดึกเดินเดินก็อรุณยังไม่ขึ้นนะเวลาไป แล้วก็อรุณขึ้นนอกวัดนะก็ พรรษาขาดดีเหมือนกันแบบเนี้ย นี่ก็พรรษาขาด พอพรรษาขาดแล้วก็ไม่ใช่คิดว่าไม่ต้องจำพรรษานะก็ต้องจำพรรษาเหมือนกัน ก็มี <coughs> พรรษาหลัง พรรษาหลัง อีกหนึ่งเดือน หลังจากนี้ไปอีก หนึ่งเดือน ขึ้นสิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้า หมายแล้วก็ อธิษฐานเข้าพรรษาในวันแรม หนึ่งค่ำ นะหนึ่งค่ำเดือนเก้า หนึ่งค่ำเดือนเก้าจากนี้อีกเดือนหนึ่งอันนี้หนึ่งค่ำแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด แล้วก็ ถัดไปอีกถัดไปอีกหนึ่งเดือน นะถ้าเกิดว่าพรรษาขาดนะ เกิดพรรษาขาด หรือว่าเดินทางจำพรรษานั้นไม่ทัน แบบเนี้ยก็ ต้องอยู่จำพรรษาอีกนะต้องอยู่จำพรรษา นะอีก ไม่ใช่ว่าพอขาดพรรษาแล้วไม่ต้องอยู่แล้วเดินทางไปเร่ร่อนไปทั่วนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันเป็นอาบัติเหมือนกันต้องจำพรรษา นี่เข้าจำพรรษาหลังเรียกพรรษาหลังนั่นแหละแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า ก็ <coughs> เวลาออกพรรษาก็นู่น ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองลอยกระทง แต่ว่าใครจำพรรษาวันนี้ก็ ออกพรรษานั่นแหละวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดไม่แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสามเดือน ขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ก็เป็นวันภาวนา ออกพรรษา ครบสามเดือนนะนะสามเดือนวันนั้นแหละ <coughs> นะภาวนาออกพรรษา แต่ว่าภาวนาภาวนาออกพรรษาแล้วก็ ก็สำคัญอยู่นะก็ต้องต้องอยู่อีกเหมือนกัน ถ้าไม่มีเหตุจะไปที่อื่นหรือไม่ได้สัตตาหะไปก็ ต้องอยู่จำพรรษาต้องอยู่ในวันนั้นนะวันที่เราคืนนั้นที่เรา ภาวนาออกพรรษาแล้วก็ต้องอยู่อีก อยู่วันนั้นอีกคืนนึงอ่ะรุ่งเช้าแหละ รุ่งรุ่งเช้า ถึงจะ อรุณขึ้นแล้วนะถึงจะไปได้ ถ้าเกิดไปในภาวนาในวันนั้นมันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดแล้วก็ ไปในวันนั้นอีกนะก็ไม่ได้มีเหตุนะไม่ได้มีเหตุสัตหาไปไปเฉยๆอ่ะ นะก็พรรษาขาดอยู่เหมือนกัน จะรับกฐินอะไรไม่ได้เหมือนกัน